พ่อค้าแม่ขายได้เฮ ล็อกดาวน์ไม่ล็อกน้ำใจ บางจากรับร้านเปิดขายของในปั๊มน้ำมัน การระบาดโควิด-19 ระลอก 3 กระทบธุรกิจร้านอาหารอย่างหนัก โดยเฉพาะร้านค้าที่เปิดให้บริการในห้างสรรพสินค้า รวมถึงตลาดทั่วไปที่มีเวลาเปิดขายน้อยลง หลายๆ ร้านไม่มีพื้นที่ขายก็ต้องปิดกิจการ หรือปิดให้บริการชั่วคราว ล่าสุดบริษัทบางจาก ได้จัดสรรพื้นที่ว่างให้ร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 รวมถึงร้านค้าที่อยู่ในพื้นที่ล็อกดาวน์ให้มาเปิดขายของได้ที่ปั๊มน้ำมันบางจากทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงต่างจังหวัด โดยมีเงื่อนไขผู้ประกอบการต้องเตรียมเต็นท์และอุปกรณ์มาเอง ไม่สามารถใช้ก๊าซหุงต้ม LPG ประกอบอาหารได้ ใช้ได้เฉพาะไฟฟ้าเท่านั้น เปิดรับร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากล็อกดาวน์ และไม่มีพื้นที่จัดจำหน่ายสินค้าเท่านั้น และบางจากขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาคัดเลือกผู้ประกอบการที่ผ่านเกณฑ์ผู้ประกอบการร้านค้าที่สนใจ สมัครได้แล้วตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 64 ถึงวันที่ 2 สิงหาคม 64 โทร 081-874-6825 081-959-1433
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ